สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทองกวาว พลายมงคล family เลยนะคะ ยินดีต้อนรับเลยนะคะ พายุเข้าหลายวันเลยนะคะคุณน้องฝนเข้าหลายวันเลยนะคะฝนตกติดต่อกันเป็นระยะเวลาสามวันนะคะ เลยไม่มีนั่นคลิปน่ารักน่ารักนะคะ มาฝากน้องๆมาฝากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เลยเอาความน่ารักนะคะฝนหยุดแล้วนะคะ ของน้องมงคลกับแม่ทองกวาวมาฝากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เรามีผลไม้มาป้อนน้องนะคะ ผลไม้อร่อยอร่อยหวานๆนะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะกราบขอบพระคุณท่านมากนะคะ ท่านอาจารย์ด็อกเตอร์ชยานันท์นะคะ สาธุสาธุบุญกับท่านด้วยนะคะ ได้มอบสับปะรดมาให้น้องช้างได้ทานนะคะ หิวหรือยังลูกหิวหรือยัง หิวหรือยังครับ หิวหรือยัง ผลไม้พร้อมหรือยัง โอเคเอามาให้น้องช้างทานเลยนะคะ ผลไม้สับปะรดนะคะ เป็นลูกสับปะรดนะคะ เราล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราล้างน้ำเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะมาให้น้องช้างได้ทานนะคะ นี่นะคะพ่อควานกับพี่เนยนะคะถอยก่อนลูกถอยก่อน นี่นะคะ ว้าวดูมงคลนะคะ เอาก้นเบียดแม่ไว้ก่อนเลยนะคะ ทานก่อนลูกทานก่อน ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะคะ ที่ได้มอบสับปะรดให้น้องช้างได้ทานนะคะ
ทีเดียว
คืออะไร
ครับผม เออเดี๋ยวทำไม
ดำเนี่ย
อยากเนี่ย
ดำเนี่ย ไอ้เขาหล่ออยู่ไหมฮะ
แต่ตัวเนาะ
เฮ้ย
แต่โชว์เจอไหม
สับปะรดหวานๆนะคะ เป็นสับปะรดสุกแล้วนะคะ สีเหลืองหลามเลยนะคะ แม่แย่งผมทำไมอ่ะ กินด้วยกันนะ กินด้วยกันนะ กลวบกลวบเฮ้ยดูเจ้ามงคล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูเจ้ามงคล
เออ
<laughs> พ่อเก็บให้หนูด้วย พ่อเก็บให้หนูด้วย โอ้ โอ้ โอ้ย กินแบบฉลาดนะมงคลน่ะ กินแบบฉลาดเลย กินแบบฉลาดเลย ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญอีกครั้งนะคะ ที่ได้มอบสับปะรดให้น้องช้างทานนะคะ ลูกสับปะรดนะคะ นี่นะคะ บริเวณบ้านโดยรอบของน้องมงคลนะคะ เนื่องจากว่าฝนตกก็อาจจะเฉอะแฉะบ้างนิดหน่อยนะคะแม่แม่คะ สระน้ำก็ใสปิ้งเลยนะคะ ใสปิ้งเลยนะคะ เราเปิดน้ำไว้น้องอาบยอนตอนเย็นๆนะคะ เจ้ามงคลก็จะมาเล่นแล้ว เย็นนะมันเย็นนะแม่ <laughs> จุ่มขาลงไปอันหนึ่งนะคะ มันเย็นนะแม่ แม่กว่า ข้างๆสวนก็ข้างๆบ้านของน้องก็จะเป็นสวน มันสำปะหลังนะคะ มันสำปะหลัง ถ้าน้องช้างหลุดออกไปแล้วก็ อันตรายเลยนะคะ เพราะน้องช้างต้องไปบุกสวนมันสำปะหลังเขาแน่นอนนะคะ เสียหายหลายล้านเลยนะคะแม่แม่คะ นี่นะคะสวนมันสำปะหลังนะคะ ของเจ้าอื่นนะคะ ไม่ใช่ของพวกเรานะคะ ไม่ใช่ของพ่อควานแม่ควานนะคะ ต้อง ระมัดระวังนะคะ ต้องดูแลน้องช้างเป็นอย่างดีนะคะ กลัวน้องช้างหลุดไปกินของเขาเด้อแม่แม่ขา แม่ทองกวาวก็หาอะไรกินตรงนั้น เอาแล้วจะลงเล่นน้ำแล้วนะคะแม่แม่คะ จะลงเล่นน้ำแล้วนะคะ น้ำใสปิ้งเลยนะคะ น้ำใสปิ้งเลย ปีนก่อน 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 ปีนขอบสระก่อน ให้กวางหิวน้ำเหรอลูก หิวน้ำก็กินสิคะ ชักช้าอยู่ใย ชักช้าอยู่ใย เอาแล้วแม่กวางโอ้กินน้ำ ว้าว อร่อยจังเลย อร่อยเฉยเลย อากาศน่าจะเย็นนะคะ มงคลยังไม่กล้าลงเล่นนะคะ อากาศน่าจะเย็นนะคะ ไม่กล้าลงเล่นอ่างเลย เดี๋ยวแม่กวาวขออนุญาตกินก่อนนะลูก แม่กวาวได้กล่าวกับน้องมงคลนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็เอาความน่ารักนะคะ รวมทั้งขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ ที่ได้มอบสับปะรดให้น้องช้างทานนะคะ ให้แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมความน่ารักของน้องช้างกันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดให้กำลังใจด้วยนะคะ หนึ่งคอมเมนต์ของท่านคือหนึ่งกำลังใจของเรานะคะ ให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ กดฝากกด Subscribe นะคะ เพื่อไม่พลาดการรับชม คลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ